แตนแตนแตน แต่แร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 น สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube ทาง Facebook เราจะพาเพื่อนๆมา ทำอะไร ดูเอาเอง มันเป็นวิถีชีวิตของ คนเพราะกราวเดอะซีรีส์ ใครไม่รู้จักว่าทำอะไรก็แล้วแต่ ข้าวประกามปืนเขาว่า ข้าวเบา เบามากเลยนี่ขนาด ลูกมัน มันเหมือนกับ นี่แต่มันก็ยังเบา มากเลย นี่ดูใกล้ๆข้าวประกามปืน ข้างนอกนี่เปลือกมันก็จะออกแดง แต่ข้างในมัน จะขาวนุ่มนี่นี่นี่ข้าวเบานะจ๊ะ เดี๋ยวจะหาว่า ไม่บอกเล่า หอมอร่อยเหมือนกัน ไม่ต้องตาก มัดเลยถ้าเป็น อีสานเหนือเขาก็จะตากเอาไว้ อีสานใต้เขาก็ทำกัน เหมือนกันบางพื้นที่เขาตากไว้ก่อนแล้วก็มามัดตอนเช้า แต่ของเรา เกี่ยวแล้วเรามัดเลย นี่ แล้วก็วาง แล้วก็เกี่ยวต่อนี่แหละชีวิตชาวนา เดอะซีรีส์ ข้าวเบา โอ้โห ชัดเจนเลยมือกล้องเรา เอาเข้าให้ดูให้เห็นลูกตาเลย เฮ้ยนี่มี ลูกด้วย
ลูกอะไร
นี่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  มาดูดิ <laughs> อร่อย นี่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 มาดูตัวนี้นี่เออเขาเรียกว่า เออ ไอ้ลูก อะไรวะลืม ลูกอะไรนะ บวบ บักบวบโบราณ บวบอ่อน อร่อย แกงใส่ ปู ใส่ กระอม ก็จะ อร่อยใส่ปู ใส่กระอม มันเป็นวิถีชีวิต เออมือกล้องเราสุดยอด แบบซูมเข้ามาใกล้ๆเลย อย่าให้ สะดุดขาตัวเองกันแล้วกัน แตนแตนแตน สองกำ แล้วก็มัด อันนี้คือหญ้าทิ้งไป อี เสียงฮึบเลย ไม่รู้อะไรฮึ มือกล้องเสียงดังฮึบเลย เอ๊ะมันอะไรเหม็นๆมา
ไม่รู้นะลุง
เองไม่เหม็นบ่
เหม็นหน่อยเนาะ
ฮะ
เหม็นนานแล้ว
อ๋อ
เหม็นตั้งแต่มากับป้าจิ๊บละ
อืม อันนี้ตัวหญ้า นี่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 ทิ้งไป
ยุยยุยยุยถ่ายไปไหมลุง มันมีเสียง
เอาอ่ะนี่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  เอ็งไปเหยียบข้าวทำไม
แล้วก็ไม่บอก
อู้ มานี่สิ
เอา
ไม่เอ้ยระวุ่นเลยคุณผู้ชม มือกล้องเรา อ่ะขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้นี่คือการเกี่ยวข้าว เออนู่นร้านเรานี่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  ล้มหมดเลย ขอบคุณค่ะ